สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ลินญาพารวย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยง ท่านเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสินใจ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ ทางลินญาพารวยก็จะมานำเสนอแนวทางเลขเด็ดหวยดังนะคะของอาอาจารย์สำนักดังนะคะ คุณผู้ชมคะที่มีสถิตินะคะ การเดินดีมาตลอดในหลายๆงวดกันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับแนวทางแรกนะคะ ก็จะเป็นของแอดสมชัยนะคะ คุณผู้ชมคะ แอดสมชัยนี้ก็เดินดีต่อเนื่องนะคะ หลายงวดติดๆกันเลยทีเดียว ในช่องเก่าช่องเดิมสองสี่มีโชค ซึ่งถ้าหากว่าใครเคยได้ติดตามช่องเดิมของแอดมินก็จะได้เห็นอาจารย์ท่านนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ สำหรับในงวดวันที่ สิบหก นะคะ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แอด ธนกิจนะคะ ท่านก็ได้ให้ไว้นะคะที่ สามห้าสี่ห้าห้าห้า สามหกสี่หกห้าหก สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด นะคะ คุณผู้ชมคะ และท่านก็บอกว่ามีตัวเลขที่ท่านให้นำไปจับเข้าคู่กันนะคะ มี แปด เก้า และก็ศูนย์นะคะ คุณผู้ชมคะ ซึ่งงวดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปเป็นหลักใด แต่ว่าสำหรับจากสถิติที่ผ่านมาแล้ว ตัวเลขที่นำมาจับนี้จะเป็นหลักร้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะ คุณผู้ชมคะ ก็จะเป็นของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ เมื่องวดที่ผ่านมาก็ได้สร้างความฮือฮาเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางของแอดเจ๊ฟองเบียร์นั้นได้ให้เข้านะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับในงวดนี้นะคะ ท่านก็ได้ให้มาแล้วนะคะ ฟันเก้านะคะ คุณผู้ชมคะ เลขชุดสองตัวให้ไว้ที่ เก้าสี่เก้าห้า นะคะ เม็ดเดียว เก้าเจ็ด เน้นๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็เลขชุดสามตัวนะคะ ให้ไว้ที่ สามเก้าเจ็ด นะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็น แนวทางของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะคะปกติอาจารย์ท่านนี้นะคะจะให้วันใกล้หวยออกนะคะเป็นสูตรเด่นบนล่างสำหรับงวดนี้ท่านได้ให้เด่นล่างมานะคะแต่ในงวดนี้ท่านได้ให้มาเร็วก็เป็นการดีนะคะคุณผู้ชมคะที่เราจะได้นำไปจับคู่กับอาจารย์สำนักเด่นๆดังๆเลขล่างอีก สักตัวนะคะมาจับเข้าคู่กันนะคะซึ่งแนวทางของท่านก็ยังไม่เคยหลุดเลยนะคะตาม สถิติของท่านนะคะงวดนี้ท่านให้เด่นล่างที่สอง สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นแนวทางนะคะของ ทรัพย์เศรษฐีนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางมาเป็นคู่โต๊ดนะคะเมื่องวดที่ผ่านมานะคะคู่โต๊ดแปดกับสองนะคะคุณผู้ชมคะสลากเลขท้ายกินแบ่งรัฐบาลออกสองห้าแปดนะคะสำหรับงวดนี้ท่านก็ได้จับคู่กันมาที่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสามนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งท่านก็จะให้ เราไปหาตัวเลขที่เด่นๆอีกสักตัวนะคะมาจับเข้าคู่กันก็จะได้เป็นแนวทางของ สลากเลขท้ายกินแบ่งรัฐบาลชุดสามตัวนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ในฉบับต่อมานะคะแอดทรัพย์เศรษฐีก็ได้ให้แนวทางล่างมาในงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะคุณผู้ชมคะที่ แปดสี่แปดห้า ศูนย์ห้าเก้าห้า ศูนย์หกเก้าหก เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดเก้านั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอด panya นะคะคุณผู้ชมคะซึ่งท่านนี้ก็มีสถิติเดินดีมาตลอดต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมคะในหลายๆงวดกันเลยทีเดียวนะคะแต่บางทีก็อาจจะตัวเลขบนล่างอาจจะสลับกันเข้านะคะคุณผู้ชมคะเมื่องวดที่ผ่านมานะคะแนวทางของท่านนะคะแปดห้าท่านได้ให้ล่างไว้ก็กลับขึ้นไปเป็นเลขคู่โต๊ดบนนะคะสลากเลขท้ายกินแบ่งรัฐบาลออกสองห้าแปดนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับในงวดนี้เราก็มาตามกันต่อนะคะแอด panya ท่านได้ให้เด่นห้ารองเจ็ดเอาไว้นะคะคุณผู้ชมคะเลขล่างท่านให้ไว้ที่ห้าเจ็ด แปดห้า ห้าเก้าแล้วก็ชุดบนนะคะท่านให้ไว้ที่สี่เจ็ด แปดหนึ่งแล้วก็เจ็ดแปดนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็เป็นแนวทางของแอดตีน้อยกระดานดำนะคะท่านนี้ก็มีสถิติเดินดีมาตลอดต่อเนื่องยังไม่เคยหลุดเลยนะคะคุณผู้ชมคะแอดมินก็ได้นำนะคะสถิติของท่านย้อนหลังมาให้ได้รับชมกันด้วยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดตีน้อยกระดานดำนะคะก็ได้ให้เลขเด่นบนล่างนะคะมาที่แปด เก้า ศูนย์ เลขชุดสองตัวบนล่างนะคะท่านให้ไว้ที่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า แล้วก็ ศูนย์ หก นะคะคุณผู้ชมคะเราก็มาตามกันต่อว่าแนวทางของท่านจะเดินดีอีกหรือเปล่าจะเข้าอีกหรือไม่นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดเฟกนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะท่านนี้ก็มีสถิติเดินดีต่อเนื่องกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับในงวดนี้นะคะงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแอดเฟกก็ได้ให้แนวทางเลขชุดสองตัวบนล่างไว้ที่ หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม แล้วก็เลขชุดสามตัวท่านได้ให้แนวทางไว้ที่ สาม ห้า เก้า สาม หก เจ็ด สาม หก แปด สาม หก เก้า สาม เจ็ด เก้า แล้วก็ หก สาม ศูนย์ นะคะคุณผู้ชมคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบแนวทางของอาจารย์และสำนักได้นะคะก็นำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีถูกหวยร่ำรวยส่งท้ายปีกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ